มึงเนี่ย น่ะมึงไปไหนมาเนี่ย ไม่เข้ากูอย่าตื่นเต้น ลองไปปลุกโอ้ลองไปฟังเลย เกลียดมันด้วยมึง
เข้ามาหาทิ้ง
เจ้า
เอานี้จะได้เหรอ
จะลองมาพูดเรื่องไหม
ก่อนอ่ะ ปีวางตรงๆแหละอ่ะ
นี่คือมีการพาดพิงถึงเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยการมีคนโพสต์ทวงหนี้
ใช่ครับ
แล้วมีรูปเราติดเข้าไปด้วยค่ะ
เราไม่รู้เรื่องครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ
ไม่ได้เกี่ยวข้องครับ
ไม่ค่ะ
แล้วกรณีแบบนี้มันมันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมาแจ้งความร้องทุกข์
save ตัวเองไว้ก่อนค่ะเพราะเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนี่ฝากเตือนประชาชนหรือคนอื่นอะไรไหมครับ
อย่ากู้เลยค่ะ เดือดร้อนประชาชน
ผมไม่สนครับ ผมจะพูดแบบไหนมันก็เรื่องของผม อยากจะไปแจ้งสอนอไหนก็ไปแจ้งเลยครับ เอ ไอ อะไรอะไรก็แจ้งความแจ้งความคิดว่าตำรวจคุณอาจจะทำอะไรได้ เรื่องของคุณคุณอยากจะจบที่ไหนก็ได้ ไปแจ้งตอนนี้ก็ได้ครับ